เอาละคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องผมมียอด dislike เทียบเท่ากับยอดไลค์เลยพอๆกันอาจจะสูสีกันนิดหน่อย หากใครสงสัยว่าทำไมถึงมีคนมากดถล่ม dislike ใส่ผม ผมจะสรุปให้สั้นๆว่าตอนนี้ผมกำลังมีดราม่าอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก และตอนนี้ผมกำลังโดนแฟนคลับของช่องอื่นถล่มด้วยการกด dislike ใส่แต่ถามว่าส่งผลอะไรไหม ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่แค่มาทำให้ช่องของผมนั้นดูแย่ Well ผมจะแก้ปัญหานี้ยังไงน่ะเหรอ หากคุณดูวิดีโอนี้อยู่ Subscribe ผม สนับสนุนผม มาร่วมกับผม เพื่อเป็นการตอบโต้ให้กับไอเด็กกระโปรงพวกนั้น และแน่นอนดราม่าครั้งนี้จะเละกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา และหากคุณช่วยผม ผมอยากจะขอบคุณพวกคุณมาก เพียงแค่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เอาละไปชมวิดีโอกันเลย โอ้ Hi Stranger ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าตัวเองทำไมต้องทำเสียงต่ำด้วย คลิปนี้มาทำอะไร ไม่ได้มาเล่นเกมไหมครับ ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่กับหน้าโปรแกรมอันหนึ่งที่ เรียกว่าการตัดต่อ ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนเวลาทำงานเนี่ยแล้วก็ต้องเจอปัญหา และเชื่อว่าปัญหาของใครหลาย ๆ คนก็ย่อมแตกต่างกันไป และมีวิธีแก้ไขของตัวเอง แล้วพวกคุณเชื่อไหมครับการที่ผมทำ YouTube เนี่ยจะเจอปัญหาด้วยหรือเปล่า แน่นอนครับ เจอเหมือนกัน แล้วตอนนี้เนี่ยนะคือผมกำลังเจอปัญหาในอีก หลายๆรูปแบบกับการทำงานที่ผมกำลังทำอยู่ ซึ่งปกติผมก็จะผ่านมันไปได้ด้วยแบบถูๆไถๆอ่ะนะ ซึ่งไอ้ปัญหาอันนี้เนี่ยนะ มันก็คือ การเล่นเกมกับเพื่อนครับ ผมมักจะเป็นคนที่แบบว่า ถ้าผมเล่นเกมคนเดียว ผมมักจะวางแผนว่าไอ้ตรงจุดที่ผมกำลังจะทำอยู่เนี่ย มันจะต้องออกมาเป็นยังไง ซึ่งเวลาผมทำแบบนี้เนี่ยนะ มันจะมีผลประโยชน์กับผมในเวลาที่เราสามารถจะตัดต่อกับงานงานหนึ่งเวลาผมทำงานลงใน YouTube เนี่ยนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แต่ถ้ามาเทียบกับงานที่ผมแบบเวลาผมมานั่งเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยนะ มัน เป็นอะไรที่ <laughs> คือผมไม่ได้อยากจะบอกว่าการที่ผมเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยมันเพื่อนเนี่ยนะมันเป็นตัวปัญหาสำหรับผมมันไม่ใช่นะ แต่ทุกๆครั้งที่ผมเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ย ผมมักจะให้มัน อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดเว้ยไอ้ที่ผมพูดอย่างนี้มันหมายความว่าไง มันหมายถึงบรรยากาศในการเล่นเกมนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนคงจะเคยแบบไปดูคนอื่นเล่นเกมมาไม่ว่าจะเป็น Heartrocker หรือ Believer หรือใครกันแล้วแต่ขอโทษนะที่ผมต้องเอ่ยชื่อคนดังก็คนพวกนี้เขาเล่นเกมกับเพื่อนบ่อยใช่ไหมล่ะ ซึ่งแน่นอนใครหลาย ๆ คนเวลาเล่นเกมเนี่ยนะมัน แล้วเวลาพวกเขา co-op กันเนี่ยเราเล่นด้วยกันเนี่ยนะมันก็ต้องมีเสียงคนนู้นเสียงคนนี้เสียงคนนั้นแทรกเข้ามาใช่ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะทำยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็คือเราแค่เราปล่อยมันไปตามน้ำแล้วเราก็เล่นกับมันไปแล้วก็สนุกสนุกกับมันไปใช่ไหมแต่ช่องของผมเนี่ยมันเป็นคน ให้ตายเลยทรงนี้มันทุเรศชิบหายเลย <laughs> แต่ก็นั่นแหละช่องผมในตอนนี้มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนใช่ไหมที่มัน เมื่อก่อนมีคนดูเยอะใช่ไหมเราก็ ตัดยังไงก็ได้ เราไม่ต้องแบบกังวลว่าคนดูมันจะยังไง แต่ตอนนี้คือคนดูอ่ะมันเหลืออยู่หลักร้อย บางทีก็ขึ้นไปหลักพันใช่ไหมล่ะซึ่งการที่ผมเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยนะผมก็ต้องตัดให้มัน ดูได้อะดูได้เข้าใจไหมและขอให้มันดูสนุกแต่ไอ้คำว่าสนุกเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสนุกสำหรับคนดูหรือเปล่า อ่ะนะคือเราก็ไม่รู้อะ ว่าเราจะเอาใจคนพวกนี้ได้ยังไงกันใช่ไหมซึ่งเนี่ยปัญหาในเวลาเราเล่นเกมกับเพื่อนๆนะผมเจอมาหลายรูปแบบนะจริงๆไม่ว่าบางครั้งคนที่แบบคนนั้นจะมีปัญหาเรื่องไมค์หรือ เพื่อนที่เสียงดังหรือไม่ก็ตัวเราเองที่เสียงดังหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ค่อยสนุกกับการเล่นเกมในช่วงนั้นก็คืออารมณ์เขาไม่ค่อยสนุกร่วมกับเรานั่นแหละนะหรืออะไรหลายๆรูปแบบที่ใครหลายๆคนถ้าเกิดได้เคยได้เล่นเกมกับเพื่อนก็คงจะรู้ว่าเป็นยังไงและไอ้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะก็คือคลิปนี้ครับ <laughs> ปัญหาที่ผมเล่นเกมกับเพื่อนเว้ยแล้ว ประเด็นว่าเรากำลังเล่นเกมที่ค่อนข้างที่จะ เป็นเกมที่เก่ามากเว้ยแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะให้คลิปเนี้ย มันออกมาเป็นยังไงดีใช่ไหมล่ะเกมอ่ะคือมันเป็นเกมที่ชื่อว่า Warhammer ใช่ไหมคือเพื่อนผมเนี่ยนะเขาชวนผมเนี่ย ให้ซื้อเกมนี้มาหลายหลายต่อหลายครั้งแล้วจนมาถึงตอนนี้เขายังชวนอยู่และจนกระทั่งผมต้องซื้อมาเล่นจนได้สรุปลองเล่นดูแล้วมันก็ไม่แย่นะแต่ว่ามันก็เป็นเกมที่จะว่าไงดีมันก็เหมือนเกม Left 4 Dead อ่ะ แล้วผมไม่รู้ว่ายังไงดีว่าจะให้เกมนี้มันจบยังไงแล้วให้มันแบบว่าสนุกอะนะมันยากจริงๆนะเว้ยกับการที่แบบว่าเราเล่นเกมกับเพื่อนแล้วอยากจะให้เกมเนี่ยมันออกมาสนุกแล้วเราไม่รู้ว่าจะให้มันออกมาเป็นยังไง <laughs> คือเกมมันแบบเฮ้ยมันมีแต่มอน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 เดินมาแล้วก็ตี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 แล้วก็ยิงใช่ไหมล่ะ เฮ้ยแต่ปัญหานี่สิเวลาเราเล่นกับเพื่อนเราจะเอาให้มันเป็นยังไงดีไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะเวลาผมอัดคลิปกับเพื่อนน่ะผมเองก็อยากอัดเว้ยอยากอัดด้วยทุกๆครั้งแหละแล้วเวลาบางครั้งนะที่ผมจะเจอมากที่สุดเลยเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเล่นกับเพื่อนแล้วอยากอัดก็คือตอนที่ว่าเล่นเกมกับเพื่อนแต่ดันไม่อัดคลิปเอาไว้เว้ยแล้วมันดันเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากๆเลย <laughs> แต่ผมดันไม่เก็บเอาไว้แล้วก็เสียดายมากๆที่ไม่ได้ตัดลง ซึ่งปัญหานี้คือผมเจอบ่อยมาก นะถ้าพูดถึงการเล่นเกมกับเพื่อนนะมันมีครั้งหนึ่งนะที่ผมเคยเล่นเกมRoblox ผมชอบอันนั้นมากเลยนะตอนที่ผมเล่นเกมกับเพื่อนตัวรับพลังของฉันไปเลยได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยเหี้ยกันป้าไม่ทัน
มีดีแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
ช่วยด้วยมาคุณโดนรังแกไอ้สัส
แล้วคือประเด็นน่ะคือเราก็ด้นสดใช่ไหมเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ ช่วงเวลานั้นแล้วผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะตัดออกมาได้สนุกขนาดนั้นนะสำหรับผมนะคือในส่วนตัวผมนะผมชอบคลิปนั้นมากเลยตอนที่ผมเล่นอ่ะแต่ก็เห็นมีคนมาคอมเมนต์นะว่าก็ชอบคลิปเกมที่ผมเล่นเกมไอ้โจโจ้ใน Roblox นั่นอยู่เหมือนกันซึ่งผมชอบจริงๆนะคลิปนั้นอ่ะแล้วตอนที่ตัดนี่คือสนุกมากจริงๆอ่ะว่าเราแบบจะให้มันเกิดอะไรขึ้นทุกๆอย่างมัน เหมาะเจาะหมดเลยแล้วทุกๆอย่างมัน perfect อ่ะ <laughs> เราสามารถตัดให้มันสนุกได้อะแต่มาถึงคลิปนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะให้คลิปนี้มันจบยังไง ใช่ มีครั้งหนึ่งเว้ยตอนที่ มีเด็กอะมาคอมเมนต์ด่าผมว่าอะไรนะช่องผมอะไรไหมมันน่าเบื่อแล้วก็แบบว่าเล่นเกมกับเพื่อนดีกว่าไหมมันอาจจะสนุกมากกว่านี้ใช่ไหมแล้วคือตอนนั้นอะนะ ผมก็เหมือนกับคอมเมนต์กลับไปนะไม่รู้ว่าด่าหรืออะไรหรือเปล่านะทีนี้เด็กคนนั้นอะนะมันเขาก็ทักมาหาผมใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นติ่งของโอตะ ไม่รู้บอกทำไม <laughs> เสร็จแล้วเขาก็ออกมา เสร็จแล้วเขาก็มาขอโทษผมใช่ไหมว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่แล้วเขาก็แนะนำผมมาว่าเฮ้ยเล่นเกมกับเพื่อนเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ผมอยากจะตอบกับเด็กคนคนนั้นไปนะแต่สิ่งที่ผมทำไปคือผมแค่อ่านเฉยคือในมุมมองผมนะ ไอ้พวกกลุ่มคนเหล่านี้ที่มาบอกให้เราทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นน่ะ เคยมองมาที่เราบ้างไหมว่า สถานการณ์น่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเหมาะหรือเปล่า แล้วเคยถามบ้างไหมว่าเพื่อนเราว่างหรือเปล่าที่จะมาเล่นเกมกับเราอ่ะ การที่แบบบางครั้งผมเล่นเกมคนเดียวก็ไม่ได้แปลว่าผมอยากจะเล่นเกมคนเดียวเสมอไปนะเว้ยบางทีก็อยากเล่นเกมกับเพื่อนด้วยแต่เพื่อนก็ไม่ว่างเพราะอะไร พวกเราอายุ22อายุ23เราทำอะไรเราทำงานเราเรียนคิดว่าคนเรามีเวลาว่างเท่ากันหรือเปล่าก็ไม่เนาะแต่ถ้ามาเทียบกับเด็กในตอนนี้ใช่ไหมเด็กที่ตอนนี้คือทำอะไร แค่เรียนเข้าโรงเรียนกี่โมงนะอ๋อใช่ 7:30 ใช่ไหมเสร็จแล้วเรียนจบตอนกี่โมง 4:30ใช่ไหมหรือ 4 โมงเป๊ะๆหรือบางโรงเรียนอาจจะบ่าย 3นั่นแหละนะซึ่งไอ้ปัญหาตรงส่วนเนี้ย พวกเด็กก็แค่เรียนเสร็จแล้วกลับมาบ้านนัดเพื่อนให้เล่นเกมกันไหมอ๋อดีนะ ไม่อ่านหนังสือดีกว่าเล่นเกม จบ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ปะล่ะแต่พวกเราทำงานแล้วมีงานทำมีคนที่ต้องรับผิดชอบซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่าเด็กมันเอาแต่ใจแต่ก็อยากให้เข้าใจนะเว้ยถ้าเกิดมาดูคลิปนี้นะว่า ไว้สักวันหนึ่งถ้าโตแล้วอาจจะเข้าใจก็ได้นะ ได้พูดสักทีนะไอ้คำคำนี้เนี่ยจริงๆอยากจะเอามาพูดตั้งนานแล้วแต่ลืมไม่รู้ว่าจะเอามาพูดคลิปไหนดีแล้วไม่รู้ว่ามันจะเหมาะเจาะตรงไหนดี แต่คิดว่าคลิปนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้วแหละนะแล้วก็อยากให้คนหลายๆคนได้รู้ว่าการทำ YouTube อ่ะมัน ไม่ได้ง่ายนะมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับคลิปบางคลิปที่แบบว่า อะไรนะไปเอาคลิปน้องหมามาแล้วก็มาพาก <laughs> แล้วก็ขำเนี่ยแหละ มันง่ายนะทำอย่างนั้นอะแค่ไปหาคลิปโง่ๆมาแล้วก็มานั่งขำแต่ถ้ามาเทียบกับคลิปที่เราเล่นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน advance กว่านั้นอย่างเช่นโชว์ความสามารถในการทำคลิปของเราอย่างเช่นเว็บไซต์หรือในการทำเกมใช่ไหมเขาก็เอาประสิทธิภาพตัวนั้นมาทำเกมก็โชว์ความสามารถอะไรหลายๆอย่างแล้วทำมันออกมาแล้วมีคนดูอันเนี้ยน่าสนใจแต่มันก็ต้องแลกกับเวลากว่าจะออกมาเป็นคลิปคลิปหนึ่งได้แต่บางคนแม่ง ง่ายๆไปหาคลิปจาก YouTube มาแล้วก็หมาทำงงๆแงงๆแล้วก็นั่งเห่าห้องห้องอะไรของมัน คุณก็แค่วาง track ลง ปล่อยให้วิดีโอแล่นแล้วคุณก็พากย์เสียงเอา แค่เนี้ยคนดูเท่าไหร่เป็นแสนดูง่ายดีนะ <laughs> แต่ถ้ามาเทียบกับพวกที่เล่นเกมเนี่ยนะเดี๋ยวนี้มันโอกาสแม่ง ดังยากแถมไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันสนุก บางครั้งนะเวลาผมมานั่งดูคลิปของตัวเองเนี่ยนะผมก็รู้สึกว่าช่องของตัวเองเนี่ยเราก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากช่องที่เขา มี sub เป็นล้านเลยนะจริงๆไม่ได้แตกต่างเลย แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าแค่คนดูอะเรา คนดูไม่มี บางคลิปผมใส่ใจในเรื่องรายละเอียดกับการตัดต่ออย่างดีและเนียบมากๆ แต่ก็มีคนดูนิดเดียว <laughs> แต่พอเราไปเล่นเกมโป้เนี่ยนะมันก็เอาอีกแล้วเหรอพวกมึงนี่แม่งเอาอีกแล้วเหรอพวกมึงเงียบกันเลยขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> คือแบบผมก็เข้าใจแหละว่าไอเรื่องพวกนี้มันน่าแบบมันเป็นสิ่งที่ล่อแหลมใช่ป่ะล่ะก็มันน่าสนใจเพื่อเทียบกับเกมธรรมดาธรรมดา ยิงฟันๆมันก็เฉยๆแล้วไง ธรรมดา
อ้าวต้นอะไรมีโล่ด้วย
ไม่มีอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำยังไงดีเอาละช่วงกลัวไม่มีสาระผมก็ขอจบลงแค่นี้ดีกว่า